สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์และยานเกราะจากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถถังและยานพาหนะทางทหารที่มีชื่อเสียง วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถถังที่มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรถถังที่ถือว่าเป็นต้นแบบของสายการพัฒนารถถังอังกฤษรุ่นต่อๆมานั่นก็คือ A13 Cruiser Tank รถถังที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่รู้รายละเอียดลึกๆว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรมีคุณสมบัติเด่นตรงไหนและราคาของมันในปัจจุบันถ้าจะหามาสะสมหรือจัดแสดงจะอยู่ที่เท่าไหร่ A13 Cruiser Tank ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 ประเทศอังกฤษต้องการรถถังที่มีความเร็วสูงเพื่อทำหน้าที่โจมตีและเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว แตกต่างจากรถถังหนักที่เน้นการป้องกันและยิงสนับสนุน A13 จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม Cruiser Tank หรือรถถังสายจู่โจมแบบเร็วจุดเด่นที่สุดของ A13 คือการใช้ระบบช่วงล่างแบบ Christie Suspension ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากสหรัฐอเมริกา ระบบนี้ทำให้รถถังมีความเร็วสูงขึ้น เคลื่อนที่ได้ดีในพื้นที่ขรุขระ และยังรองรับการพัฒนารถถังรุ่นต่อมาอย่าง Crusader และ Cromwell ได้เป็นอย่างดี ในด้านอาวุธ A13 Cruiser Tank ติดตั้งปืนหลักขนาด 2 ปอนด์หรือประมาณ 40 มิลลิเมตร ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นปืนที่มีพลังเจาะเกราะเพียงพอในการต่อกรกับรถถังเยอรมันรุ่นแรกแรกเช่น Panzer I และ Panzer II แม้ว่าเมื่อสงครามดำเนินต่อไปปืนขนาดนี้จะเริ่มล้าสมัยในการเจอกับเกราะที่หนาขึ้น แต่ในช่วงแรก A13 สามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีและช่วยเสริมกำลังรบของอังกฤษให้มีความมั่นใจมากขึ้น A13 Cruiser Tank มีน้ำหนักประมาณ 14 ตันติดตั้งเครื่องยนต์ Nuffield Liberty V12 ที่ให้กำลัง 340 แรงม้าทำให้รถถังสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังในยุคนั้น ระยะปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ทำให้สามารถใช้ในการรบเชิงเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่การป้องกันเกราะของ A13 นั้นไม่หนามากนักมีความหนาเฉลี่ยระหว่าง 6-30 มิลลิเมตร ซึ่งก็สมเหตุสมผลเพราะออกแบบมาเพื่อความเร็วมากกว่าการยืนปะทะ รถถังรุ่นนี้จึงต้องอาศัยความเร็วและยุทธวิธีโจมตีจากด้านข้างมากกว่าการเผชิญหน้าแบบตรงๆ ตลอดช่วงการใช้งานจริง A13 Cruiser Tank มีบทบาทสำคัญในสงครามฝรั่งเศสปี 1940 และการรบในแอฟริกาเหนือแม้ว่าในที่สุดมันจะถูกแทนที่ด้วยรถถังรุ่นใหม่ๆอย่าง Crusader ที่มีอาวุธและเกราะดีกว่าแต่ A13 ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสายพัฒนารถถังครูเซอร์ที่นำไปสู่ความสำเร็จของอังกฤษในภายหลัง ถ้าพูดถึงเรื่องราคาในปัจจุบันรถถัง A13 Cruiser Tank ที่ยังเหลือรอดมาถึงทุกวันนี้ถือว่าหายากมาก เพราะมีการผลิตจริงเพียงไม่กี่ร้อยคัน และหลายคันถูกทำลายไปในสงครามหากจะหาซื้อเพื่อสะสมหรือจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ ราคาของมันจะขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ แต่โดยทั่วไปคาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงมากกว่า 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 9-18 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าสูงมากแต่ก็สมเหตุสมผลกับความหายากและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แม้ว่ารถถัง A13 จะไม่ใช่รถถังที่ทรงพลังที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่บทบาทและการออกแบบของมันถือว่าเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้รถถังอังกฤษก้าวหน้ามากขึ้น มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านจากยุครถถังช้าๆหนักๆมาสู่ยุครถถังที่เน้นความเร็วและการโจมตีเชิงรุกสำหรับนักสะสมและผู้ที่รักในประวัติศาสตร์ยานเกราะ A13 Cruiser Tank ถือว่าเป็นหนึ่งในสมบัติที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวของ A13 Cruiser Tank รถถังอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์สงครามโลก และยังคงเป็นที่สนใจของนักสะสมและผู้ชื่นชอบรถถังทั่วโลก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวยานยนต์และรถถังที่น่าสนใจในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.